ทิวเกมเมอร์กับโป แต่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  วันนี้เราจะมาลดเสียงในเกม Super Sus กัน ตอนนี้จักรพรรดิยังไม่ได้สินะ ถามว่าเราต้องลดเสียงสุดทางก่อนแล้วก็ค่อยเปิดเสียง1 2 3 4 5 6 7 8ได้แล้ว เสียงพูดน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงพวกเราสามารถลดเสียงโทรศัพท์ได้ เปิดอีกนิดนึงระวังไมค์สะท้อนนะ โอเควันนี้เราจะมาไต่แรงกันวันนี้เราจะเล่นผู้รอดวันนี้เราจะเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนคำว่า ไม่ใช่ เห็นว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขียนไงอ่ะคอมเมนต์มาด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นแล้วกัน เขียนคำว่าไม่ใช่เป็นแล้วกัน สวัสดีครับดีโดดีดง ขานมังทีดีโดดีดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่ะผ่านแล้วนะคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่ะสวัสดีครับ
พี่ครับสวัสดีครับ
ยังได้ยินอยู่นะหรือว่ายังไม่สะท้อนอยู่ ไม่สะท้อนนะ ไม่สะท้อนเนี่ยจะลดเสียงให้มันอย่างเมามันไปเลย โอ้ได้เป็นผู้รอด
อะไรมีค่าไปกว่าชีวิตของฉัน
ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยนะก็เป็นผู้รอดมันเป็นผู้รอดไปเลย ผู้รอดอ่ะ เล่นยากต่อเล่นยาก ทำไมผู้รอดถึงเล่นยากกับเล่นง่ายก็เพราะผู้รอดสามารถ เห็นว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนชั่ว ผู้รอดให้แนะนำลดเสียงนะไม่งั้นเพื่อนพูดคำหยาบ ผู้รอดแนะนำให้ลดเสียงนะเผื่อพูดคำหยาบ พี่ทิวว่าไม่มีใครมาปาด เอ๊ะมีใครมาปาดพี่ทิวมั่งอ้าว แตก อ้าวแตก อย่าตะโกนนะ
ไหนหรอ
มันมีหมอไม่ใช่เหรอวะ มีหมอทำไมอะ
ถ้าใครหูหนวกงั้น อดทนเอาไว้หน่อย
สีเหลืองโจ๊กหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้สีอะไรสแกนนะผมเห็นไม่ชัด
ช้อปปี้ถูกใจแต่ขอหัวใจให้เธอได้เปล่า
กี้อะเมื่อกี้อะผมจะลากไปชุบเมื่อกี้ไอ้ม่วงอะนายอำเภอมันมายิงผมโหลากไปชุบเลยมีคนอยู่ในห้องพยาบาลทั้งสองคน
กดติดตามนะครับ ม่วงไหน ก็นี่ไงม่วงหมกปาก
ไอ้เหลืองมาจากไหนไม่รู้กดอ่ะนายอำเภอยิงเหลืองนะโอ้ ขอโล่พิทักษ์ด้วยนายอำเภอไปยิงเหลืองแล้ว ก็
ผู้พิทักษ์บทปลอมเปล่าวะ
แล้วใครเป็นนายอำเภออะไปเดินกับผมหน่อยดิผมกลัวว่ะ
อ๋อผู้พิทักษ์บทปลอม
สีเหลืองน่าจะเป็นโจ๊กนะ
สีม่วงอ่ะมายิงอุกกาบาตแล้วมันจะวิ่งไปยิงหมอใช่ไหม แล้วนายอำเภอมันก็ตาย สีม่วงอ่ะมันยิงอุกกาบาตอยู่ดีๆแล้วมันไปหาหมอแล้ว มันก็ตายเองไม่รู้มันเป็นโรคหัวใจแต่ขอหัวใจให้เธอได้ไหมกามิกาโตมโนนินะโซมันซานิติโตไม่ใช่แล้ว
นายอำเภอไปยิงสีเหลืองให้หน่อยเด้อ กลัว
ไอ้ม่วงมันยิงอุกกาบาตไม่ใช่เหรอแล้วมันก็เดินวิ่งไป
มันเป็นโจ๊กอ่ะ
ยังไม่รู้ตายได้ไงไอ้เหลืองมันโจ๊กมันโหวตตัวเอง ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้อยู่รอดด้วย ตอนนี้กำลังแอบตีเนียนอยู่ ผู้รอดเล่นยังไงให้โล่มันเต็มก็ง่ายๆเลย ถ้าตัวแฝงมันจะวิ่งมาตรงนี้ถ้ามันรู้ตัวว่าเราซ่อนตรงนี้ ถ้าตัวแฝงไม่รู้ตัวเราก็ไปซ่อนเองแล้วก็เตรียมตัวรีคูดาวโล่แล้วก็แอบทั้งตัวแบบนี้ ตัวแฝงไม่สามารถเห็นเราได้แต่ว่ามันสามารถเห็นชื่อเราได้นะ แต่ว่าถ้าตัวแฝงมันก็จะเดินผ่านแวบอย่างเงี้ย ถ้าเนี่ยให้ผมชี้ดูเนี่ยถ้าตัวแฝงมันเดินผ่านจึ๊ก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 ไปตรงเนี้ยมันก็จะไม่เห็นเราตรงเนี้ย ถ้าใครเล่นอยู่รอดได้ก็เอาไปลองเล่นกันเลย ถ้าใครเล่นอยู่รอดไม่ได้ก็ให้ผมสอนให้ก็ได้ ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ เรียกผมได้เลย อ้าว แล้วทำไมมีคนเงียบไม่ยอม อ้าว เมื่อกี้เห็นชื่อสีชมพูป่านไปแวบๆ ไม่มีผู้คุมวิญญาณมีแต่แฟลชแดงตอนนี้มีกินด้วย มีผู้พิทักษ์ โอเคท่านผู้ชม ไม่มีใครมาหาผู้รอดเลยแสดงว่าผู้รอดโล่เต็มแล้ว เห็นไหมขณะที่เรามันแอบเนียนไง ถ้ามีนักล่านั้น ถ้ามีนักล่าเข้าหัวให้เอาชีวิตรอดก่อน ถ้าไม่มีเนี่ย สรุปเราชนะ เข้าใจไหม เราเล่นผู้รอดก็ยังได้อยู่ กดติดตามให้ผู้รอดด้วยนะ ผู้รอดจะแข็งแกร่งกว่าเดิม ผู้รอดนะไม่มี skill ฆ่าคนด้วย เพราะว่าผู้รอดปรับเก่าแล้ว แล้วก็ช่างมันสามารถชนะฝั่งไหนก็ได้ ทีนี้ก็รอก่อน เจ้าเวลาก็มีผู้ทักบทปลอม เมื่อกี้สีชมพูเดินผ่านแวบๆใช่ไหม เราสามารถชะลอให้ตัวแฝงมาปาดได้ ไม่ทันจะขาดคำตายก่อนซะแล้ว เอาชมพูตายตั้งแต่เมื่อไหร่
จะมาปาดผมหรือจ๊ะ เรียบร้อยไปซะ
เปิดเสียงไม่ได้ยิน
ปาดผมก็เรียบร้อยไปซะผมทหารบันศึกนะ ดูกล้องอยู่ตลอดสีขาววิ่งเข้ามากด skill ทันพอดีอะ
ค่อยๆลดเสียง โอเค
ไอ้
ค่อยๆลดเสียง
หมอ ศพอยู่ห้องแอดมินนะไอ้หมอ
ลดเสียงนิดนึง
ไอ้หมอวิ่งอ้อม อ้อมปุ่มอะเมื่อกี้
ถ้าใครหนวกหูให้ลดนิดนึงก็ได้
ขอโทษครับผมไม่รู้ คือผมจะไปทำภารกิจอยู่ไอ้ห้องอะไรวะห้องคนขับอ่ะผมไปทำภารกิจอยู่ห้องนั้นอยู่ โอเคครับผมก็สงสัยข่าวอยู่ว่าทำไมมันนั้นจังเลยวะ
เสียงพูด
สีแดงบทบาทอะไรอ่ะ ถามหน่อยทำไมทำ quest แบบ วิ่งไม่ทำ quest อ่ะ เราเป็นกินเราวิ่งตามสีแดงตลอดเลยนะ สีแดงบทบาทอะไรอ่ะ ฆาตกรหรือเปล่า
ค่อยๆลดเสียงนะครับ
ตอนที่เราสแกนครั้งแรกอ่ะในห้องพยาบาลอ่ะมีเรากับนาย
ทนเจ็บหูหน่อยครับ
และตอนที่โหวตกดโหวตครั้งแรกอ่ะนายบอกว่า ใครสแกนตัวก็ไม่รู้
โอเคเรียบร้อย
ทั้งที่เราสแกนให้นายดูแต่นายจำเราไม่ได้นายเป็นฆาตกรหรือเปล่า
สีส้มก็ค่อยๆพูดเบาๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไมค์มันจะสะท้อน โอเค ใครสงสัยสีอะไรมั่ง สีเหลืองสงสัยสีน้ำตาล สีเหลืองโจ๊กอย่า ไปสนใจมัน ผมกำลังวิ่งไปทำ quest อยู่ ภารกิจใกล้สำเร็จแล้ว
น้ำตาลปาดสีขาวในห้องกล้องจริงๆ น้ำตาลมันปาดจริงๆ
ก็มันปาดกูอะกูเปิด skill อะแล้วมันก็ตายเองอะมึงเล่นเป็นปะเนี่ยไอเหลือง
น้ำตาลมันปาดจริงๆน้ำตาลปาด
ถ้า น้ำตาลมันเป็นทหาร
เป็นมันปาดเด็กมึงเล่นเป็นปะเนี่ย
ไอแดงอ่ะมันเป็นอะไรเหรอครับ
ตาล ปาดจริงๆ
แดงถือแดง
เชื่อเราดิน้ำตาลปาดขาว
ถือไม้กวาดอยู่ครับ
แดงเป็นบทบาทอะไรอ่ะ
แดงบทบาทอะไรมึงบอกบทบาทมาดิแดง
ถ้าไม่บอกผมโหวต ถ้าบอกผมข้าม
น้ำตาลปาดขาวน้ำตาลปาด
เฮียเขียวเชื่อซะด้วยสิ เฮีย มันมีทหารเพื่อนเอ้ย ไอ้เหลืองโจ๊กอย่าไปสนใจมันเป็นกำลังใจให้อยู่รอดด้วยนะ อยู่รอดก็จะมาทำคลิปทีละ1 วัน ดีนะไม่มีนินจา ทำทรงมา ทำทรงมาห้องผิด ทำทรงมาผิดห้อง ที่รอดอะทำทรงมาผิดห้องก่อน เดี๋ยวเขาจะถามว่าน้ำเงินไปไหน น้ำเงินมาผิดห้อง นั้นก็กดปุ่มไร้สายก่อน ไอแดงไม่บอกบทว่ะเอาไอแดงก่อนเลยไหมมันมีสับเปลี่ยนไหมวะ มันไม่มีสับเปลี่ยนนะก็แดงออกแดงไม่บอกบท แดงไม่บอกบทมีวางเพลิงไหมมะมันมีโจ๊กว่ะ ลืมไปที่ผมพูดอะมันมีโจ๊กมีทำนาย
มึงอย่าปั่นได้ไหมโจ๊กเลเวลหนึ่งอย่าปั่นได้ปะขอร้อง
หัวแดง
โจ๊กเลเวลหนึ่งอะทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อกูดิ
แดงไม่บอกบท ไอแดงไม่บอกบทนะโนดิ
แดงอะไรยังไม่ฆ่าใครเลย อุตส่าห์ถือไม้กวาดทำความสะอาด ทำความสะอาดยานแน่เนี่ย
ถือไม้กวาดทำความสะอาดผ่านลมเปล่า
ผมฆ่าใครได้อะกินตามผมอยู่อะ ผมไม่กล้าฆ่าใครหรอก
สรุปเอาแดงออกไปเลยใช่ไหมโอเคเอาแดงไป โอเคเอาแดงไปเลยใช่ไหมโอเคโอเค
นี่
อย่าเพิ่งโหวต ดีไม่ดีแดงมันอาจจะเป็นโจ๊ก เดี๋ยวเราวิ่งตามสีแดงเอง
เหลืองโจ๊ก
ไม่ต้องโหวตสีแดงนะเดี๋ยวเราวิ่งตามเอง ยังไงอะฆาตกรมันก็ฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้ว เราเป็นกิน เราวิ่งตามสีแดงเองโหวตสีน้ำตาลไปเชื่อสีเหลืองดูไม่เสียหาย โอเค
ถ้าน้ำตาลไม่ถ้าน้ำตาลเป็น
น้ำตาล
นะ
ทหารเราโหวตแดงแน่
มึงต้องไปฟังมันโจ๊กเลเวลหนึ่ง
ไอเหลืองมันเป็นโจ๊กไม่ใช่เหรอครับ
กูทหารปั่นศึก
แดงทำความสะอาดยานอยู่ครับ
น้ำตาล
ไม่เป็นไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอเหลืองมันเป็นโจ๊กไม่ใช่เหรอ
ตัวแฝงหรือตัวแบบที่หามันไม่เจอ
เดี๋ยวผม ไปเก็บอุกกาบาตข้างนอกยานให้
มาปักกูมันแฝงปาดกูเอง
กูจะเชื่อใครดีวะกูจะเชื่อใครดีวะ
เลือดแดง
เชื่อเราน้ำตาลปาด
เดี๋ยวมันก็ตายซะ
แดง
ไม่รู้น่าจะยอมเชื่อเหลืองอ่ะถ้าน้ำตาลไม่ใช่ก็แดง
ไม่รู้ น่าจะยอมแค่
แดงโหวตตัวเองว่ะ ไอเหลืองมันโจ๊กเบิร์ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ได้ยินอยู่ น้ำตาลไม่ใช่มั่วซั่วเปล่าไอเหลือง เหลืองมั่วซั่ว เหลืองซั่วมั่ว หายตัว สีเหลืองมั่วซั่วมึงโปรดเปิดโบสถ์มั่งแลมันมีทหารผ่านศึกไอเหลืองน่าจะโจ๊กเอาอีแดงไป ไอแดงน่าสงสัยไอแดงไม่บอกโบสถ์ไอเหลืองโจ๊ก อย่าไปเชื่อมันที่มันโหวตน้ำตาลน่ะน้ำตาลเป็นทหาร ผมเป็นไอ้นั่นนะผมเป็นผู้พิทักษ์ผมให้โล่ส้มไปแล้ว
คือเพิ่งรู้เหรอว่าเราโจ๊กอะเราแค่โบยไปเล่นๆอะไม่คิดว่าจะโหวตจริงๆอะ
ก็บอกอยู่แดงถือไม้กวาดวิ่งทำความสะอาดยานอ่ะบทแดงออกเลย แล้วผมไปเก็บดาวเก็บเศษอุกกาบาตนอกยานไง
ไม่ชนะมันเหลือกัน3คน
เหลืองเหลืองน่าจะโจ๊กจริงแหละเพราะว่ามันประมาณสองรอบที่แล้วอ่ะมันเอ้ยไม่ตอนรอบที่แล้วอ่ะตอนก่อนประชุมรอบเนี้ยมันตอนนั้นมันโดดท่อโดดท่อให้ผมดูรัวๆเลยแล้วมันก็ไม่ฆ่าผมเลยนะเออ
รัวๆ
ไม่รู้ เอาแดงก็เอาแดง แพ้ก็ ไม่เป็นไรขอโทษน้ำตาลก็แล้วกัน
มีเสียงไก่ขันด้วย มีคนเลี้ยงไก่ด้วยได้ยินอยู่
เราแค่อยากจะลองดู ว่า
กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าอยากดูคลิป
มันจะเหลือฆาตกรกี่คนแค่นั้นเอง ถ้าแดงไม่ใช่ก็สีเหลืองแค่นั้นแหละถ้าว่าคัดลูกเรือออกก็เรียบร้อยหมด
กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วกดไลค์ด้วยขอ 100,000 นะขอ 100,000
คัดลูกเรือออกแค่คนเดียวโจ๊กออกก็จบแล้วเรียบร้อยแพ้แค่นั้นเอง
จะได้ดังมาก เอาแดงไปผู้พิทักษ์ให้โล่ส้มไปแล้วส้มมันบอกว่าขอโล่หน่อย ให้โล่ตั้งแต่ไฟดับ ทุกแฝงมันไม่รู้อ่ะ ว่าตอนไฟดับมันเราแอบให้โล่ตอนไหนเผื่อโล่มันกลางมัน ไอเหลืองไก่แดงข้ามว่ะ ไอเหลืองโจ๊กเก็บ ทุกคน ต้องสังเกตให้ดีว่าตัวไหนโจ๊กตัวไหนตัวแฝง เพราะตัวแฝงมันออกไปแล้ว1คน
เนี่ยไปหาฟังโจ๊ก
แดงน่าจะเก็บศพเหลืองนะ
กูโจ๊กน่าจะรู้แล้วไม่ใช่หรอเบล
ปิดหูฟังไปเลยไมค์สะท้อน
เป็นเกมที่สนุกมากๆเลย
ช่วยพูดทีละคนได้ไหม
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้ทุกคนช่วย
กลัวไมค์สะท้อนอ่ะช่วยพูดทีละคนได้ไหมเริ่มจากสีอะไรก่อน
สนุกมากเลยพี่
โอเคเริ่มจากสีส้มก่อนสีส้มพูดมาเลยคนแรกแล้วน้ำแล้วนายอำเภอคนสองน้ำตาลสาม เขียวสี่ ฟ้าห้าชมพูหกแล้วตัวแฝงสองตัวอย่าพูดพร้อมกันนะทีละคน พาโลมแล้วก็ แฟดแบงค์แล้วก็โจ๊ก มีอะไรจะพูดไหมไม่มีก็ ขอหัวใจให้เธอหน่อย หัวใจของฉัน อยากจะจุ๊บเธอ <laughs>